Kill. An enemy has been defeated! ร้อนมากปกติที่ไทยหนูใช้220อ่ะอยู่นี่ใช้ร้อยหนึ่งเรารู้สึกว่ามันไม่อยู่ทรงแล้วไอ้อันที่เอามามันก็ใช้ไม่ได้ก็เลยเศร้าเนี่ยทำไงกับชีวิตดีเนี่ยผมเป็นหมามุ่ยทุกวันเลย วิธีมันน่ากลัวอยู่นะเนี่ยหวัดดีพี่เตาสวัดดีครับดห <c oughs> นูจะลดความอ้วนละพรุ่งนี้จะ,จะ จะกินน้อยลงจริงๆโอเคไหมเดี๋ยวชุดที่สั่งมาใส่ไม่ได้ไม่ใช่อะไรจะได้ตังขีงกอ่ะบางคนขีงกอ่ะเกมนี้ต้องได้ดาว I once had more suitors than any woman. Oh, my child, Timmy, the crows. Oh, how they cried. Blood moon was power. Bong lê mực có khung đạo, thu chung ti. Nam mấy nè. อโอ้ oh, ต้องขึ้นไปข้างบนลืม was once queen. เออ You have defeated an enemy. I once had more suitors than any woman. An enemy. Has been

The player has been defeated born in a night of slumber. Oh, here it wails. The the oh, boy. ยัตป้องการศัตรูหายไปแล้วซุเปอร์คลิปกำลังถูกส่งออกไปตึง ลืมกดไลค์ให้หนูได้นะขอบคุณครับกถูจต Ultimate. Your tower has been destroyed! Take it all! An enemy has been defeated! And spat on my grave! <laughs> มันขึ้นมาพอดีสวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีค่ะป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตีเมื่อก่อนเอาวิปป่าบ่อยมากเลยเ๋ยวนี้ไม่เห็นคนเล่นละเพิ่งเจอเนี่ย

แตกไปแล้วใครเข้ามา,ลาลมแล้วลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยวันนี้เันที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยเจตตั้งแล่ของจะมาส่ง รออย่างเดียวเลยเขาจะมาสง่งใครที่เป็นคนส่งพัสดุเนี่ยเป็นคนที่แบบผู้คนฝากความหวังไว้เยอะนะแบบรอคอ,อยอ่ะเป็นคนที่แบบโดนรอคอ,อยแบบเมื่อไหร่จะมานะเมื่อไหร่เขาจะมาส่งนะหิวจังอยากได้จัง ซูเ e อร์ครีถูกส่งออกไปแล้ว Your tower has been destroyed. I once had more suitors than any. The body's burned! <laughs> My grave. Enemy bloodbath. You have defeated an enemy. มีความหวัง I love you I love you t o วฟูมาแล้วเนี่ย Night. An enemy has been defeated. An ally has been defeated. นิดเดียวลูกเทพจะได้นอยแล้วดีใจมากเลยจะไปสระผมก่อนเรมดับแรกสระผมอาบน้ำหัวฟูเป็นหมามุยหนูจะบอกว่าหนูเอาไอ้นี้มาไดเป่าผมกับคือไดเป่าผมที่บ้านมันก็มีแหละแต่ว่าอันที่หนูเอามา่ะมันระดับเทพหนูงงมากว่า มันใช้ไม่ได้อะไฟมันสองรอยี่สิบอะที่นี่คือเต็มที่ได้ร้อยเท่าไหร่ร้อยสิบมั้งร้อยนิดนิดอะแล้วมันใช้ไม่ได้เลยอะผมหนูก็ทำทรงอื่นไม่ได้เลยนอกจากหนีบตรงแล้วเครื่องหนีบความร้อนมันแค่ร้อยหนึ่งแล้วทีนี้หนีบแป๊บเดียวมันก็มันก็เป็นหมามวยแบบเนี้ยมันตรงแป๊บเดียวอ่ะคือถ้าจะให้มันตรงนานคือมันต้องร้อนมากปกติที่ไทยหนูใช้สองรอยี่สิบอะอยู่นี่ใช้ร้อยหนึ่งเรารู้สึกว่ามันไม่อยู่ทรง แล้วไอ้อันที่เอามามันก็ใช้ไม่ได้ก็เลยเศร้าเนี่ยทำไงกับชีวิตดีเนี่ย <tower> ผมเป็นหมามุ่ย <destroyed. S 1> ทุกวันเลยม้วนผมก็ไม่ได้เอาที่ม้วนมาก็ใช้ไม่ได้ กินแล้วกันนอนไม่กินแล้วเดี๋ยวนอนไม่ได้ Been defeated. Enemy double kill! An enemy has been defeated! Enemy double kill Infinite slayer has appeared prepare for the final the battle queen will be re Down. I was once a queen. เลรนเกิดอยู่โคตรนานเลยเกมอะไรนี่อ่ะปึงแพ้เราเราไม่ยอมแพ้เราสู้ต่อไปไง ใครเข้ามาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้หนูด้วยนะถ้าเราได้ดาร์กน่าจะจบได้ Suitors than any. Whoa. An enemy has been defeated. Body Take it all. Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated. They ran knife through my heart. And spat on my grave. An ally has been defeated. Enemy double kill. Take it, ultimate! Hear it well The queen will be reborn in a night of slaughter. Once a queen take it all I once had more suitors than any one. Your team has destroyed a tower. <laughs> <laughs> quite, quite taut, but... เดินระวังหน่อยดี ล่ยิงไล่ยิงไล่ยิงอย่างเดียวล่ยิงอย่างเดียวงานนี้ว่ามันเหลือตัวหนึ่งโอเมนยี่สินาทีเฉยน,นี่ไม่ได้ลงแรงอะเนี่ยตานน้รู้สึกว่าธรรมดาใช่ไหม อีกเก้าไลค์ครบแปดร้อยไลค์แล้วอย่าลืมกดไลค์ให้น้องนะมีบน่บนบ่นงุ้มงิบงุ้มยิบมาหาฉันขอบัฟเนอะขอบคุณ Knife through my heart and spat on my grave. Oh, my spirit, the Queen will be reborn in a night of slaughter. เลือดอยู่ตรงนั้นเหลือสาฮึบแทงตายแทงตายจีป้อมัตรูล เฮ้ยจบเลยเฮ้ไว <asi ast> ้เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะทุกคนกว่าจะจบไว้เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีนะอย่าลืมกินข้าวเที่ยงกันด้วยไม่ลืมอยู่แล้ว <laughs> พูดเป็นงั้นหละบายบายไว้เจอกันใหม่ไปก่อนเด้อแปมน้ำก่อน